เราจะเปิดร้านยังไงโดยที่ใช้งบน้อยที่สุดถ้าเกิดมันไม่ work เราก็ยังไม่ได้จมทุนมากที่เห็นทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เกิน หมื่นห้าพัน ครับร้านนี้เป็นร้านที่ผมคิดร้านเข้ามามีความสุขขำตลอดคิดว่าลูกค้าจะเดินถือแก้วไปให้คนอื่นเห็นเราก็ฮาแล้วตอนแรกอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับคอนเซ็ปต์ผมจะกวนๆมากกว่ารสชาติเราก็พอทานได้นะแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าได้คือได้หน้าหล่อๆกลับบ้านแน่นอน <laughs> ชมตัวเองเราต้องแบบเราต้องพาวตัวเองไว้
แสดงว่าเราต้องมั่นใจหน้าตาเราระดับ
โอ้ผมค่อนข้างมั่นมั่นมั่นอยู่ฮะ <laughs> คิดไอเดียหนึ่งขึ้นมาที่เป็นระบบ friend share เนาะ friend share ก็ตรงตัวเลยครับคือ friend share เป็นเพื่อนแชร์ให้กับเพื่อนตอนนี้สาขานั้นขายดีมากจนคนคิดว่าตรงนั้นสาขาหลักเป็นสาขาหลักไปแล้วนะ ก็อย่างที่บอกผมเป็นนักดนตรีครับตอนโควิดมันเข้ามารอบแรกรอบสองรอบสามเนี่ยเราต้องเริ่มหาอาชีพสำรองแล้วเราไม่รู้ว่างานดนตรีจะหยุดเมื่อไหร่ผมก็เลยทำกาแฟไปด้วยพอจะแก้หนี้ที่มันเคยค้างมาก่อนตอนที่เราไม่ได้ร้องเพลงนะครับผมไม่ได้ทำงานมาห้าเดือนนะครับปีที่แล้วทำงานอยู่ประมาณสองเดือนดิ้นรนในสถานการณ์นี้ครับก็ต้องหาทางรอดให้ได้ก็เลยทำหลายๆอย่างชื่อร้านชานชาลากาแฟก็อยู่ตลาดพลูนี่แหละครับพอเราขายกาแฟไปเนี่ยด้วยความที่ว่าเราขายกาแฟมีโกโก้ด้วยมีชาเย็นมีชาเขียวทุกอย่างแต่ผลตอบรับโกโก้เนี่ยค่อนข้างดีคุยกับแฟนว่าเฮ้ยถ้ามันขายดีเราเราไม่ไปขายโกโก้ไปเลยแยกลายไปเลยแล้วก็ขายใต้สะพานตรงเนี้ยก็เลยเกิดตัวนี้ขึ้นมาเป็นโกโก้ร้านไอ้ต้นครับคอนเซ็ปต์ใครๆก็บอกว่าเข้มเงี้ยครับร้านผมไม่ได้บอกว่าตัวเองอร่อยที่สุดนะครับถูกที่สุดแพงที่สุดไม่มีเลยความแตกต่างจากร้านอื่นคือร้านผมขายความทะเล้นกวนๆมากกว่า ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เกิน หมื่นห้าพัน ครับของจัดเต็มมากเลยนะครับมีโต๊ะมีเก้าอี้มีถังมีไฟมีของพร้อมขายครับแรกๆตัวถังเนี่ยไม่เกินสี่พันไฟเราก็ทำเองสายไฟต่อเองตอนแรกส่วนมากจะทำเองหมดเลยถังน้ำแข็งก็ใช้จากร้านกาแฟก็จะเป็นอะไรที่มัน ดี ไอ วาย มาประยุกต์โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะเราเป็นแนว streetfood ง่ายๆขนง่ายขายง่ายเก็บง่ายครับก็ไม่เยอะครับ ระดับละอ่อนก็จะประมาณนี้ประมาณนี้เลยไม่มีหนวด <laughs> นี่ผมทำดูหน้าหมันไส้ไปไหมนะ <laughs> ระดับละอ่อนเนี่ยจะสลับสายหวานๆหน่อยนะครับทานง่ายๆตัวนมจะเยอะหน่อยแล้วทานก็จะมีความเป็นนมช็อกโกแลตเบาๆนะครับ ตัวเข้มขึ้นมาก็จะมีความโกโก้ครึ่งนมครึ่งและห้าสิบ ห้าสิบนะครับ โคตรเข้มเนี่ยตัวตัวหนวดเยอะสุดแล้วเนี่ยคิดมากวนๆลูกค้าเฉยให้ตามคอนเซ็ปต์เราใครๆก็บอกว่าเข้มตัวนี้ผมบอกผมยังทานไม่ได้เลยแต่ลูกค้าชอบอยากมาทานก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา ก่อนเปิดร้านประมาณสิบคนยี่สิบคนแล้วแต่ครับวันไหนว่าต้นเดือนปลายเดือนจะเยอะหน่อยครับก็จะมีคนมารอทุกวันนะแถวยาวเพราะรอนานทำนานนี่แหละฮะเดี๋ยวนี้ก็แถวสั้นลงหนึ่งทำเร็วขึ้นด้วยสองลูกค้าน้อยลงด้วย <laughs> ไม่ใช่หยอกเล่นหยอกเล่นก็เราทำเร็วขึ้นครับแล้วก็เรามีระบบจัดการที่ดีมากขึ้นสำหรับสาขาที่ตลาดพลูเนี่ยครับก็จะขายวันหนึ่งประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลต่อวันนะครับสำหรับตัวโกโก้เนาะถ้านมก็ต้อง double ไปประมาณนั้นครับก็วันหนึ่งตอนนี้ขายได้ประมาณสี่ร้อยแก้วนะครับแก้วละสี่สิบห้าบาทนะครับก็เดือนเดือนนึงไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่าลืมหักต้นทุนนะอย่าลืมหักต้นทุนนะต้นทุนค่าจ้างน้องค่าของอีกครับ ด้วยความที่เราเป็นร้านเล็กๆนะครับผมก็เลยคิดไอเดียหนึ่งขึ้นมาที่เป็นระบบ friend share เนาะ friend share ก็ตรงตัวเลยครับคือ friend share เป็นเพื่อนแชร์ให้กับเพื่อนเพราะนั้นสิ่งที่ลูกค้าผมจะได้รับที่ซื้อ friend share ผมไปเนาะหนึ่ง ผมไม่มีการเก็บรายเดือนไม่มีการหวังผลกำไรจากวัตถุดิบสักอย่างเลยลูกค้าสามารถหาแก้วฝาหลอดเองได้หมดเลยผมมีสำรองมาให้ได้ถ้าในกรณีหาไม่ได้หาไม่ทันมีสิ่งเดียวที่ลูกค้าต้องซื้อเราคือแค่โกโก้เองสัญญารายเดือนไม่มีไม่มีการหักค่าเปอร์เซ็นต์การยอดการขายไม่มีเลยครับก็ มันก็เลยเกิดกลุ่มเล็กๆที่ผมสร้างขึ้นมาที่เขาจะคอยแชร์ไอเดียกันในกลุ่มหลังร้านเนาะบางคนเก่งในการโฆษณาก็ในกลุ่มก็ได้ผลประโยชน์กันไปก็ช่วยๆกันไปก็น่ารักดีครับในกลุ่มผมดีใจมากที่คิดระบบนี้ขึ้นมา friend share ครับ ถ้าให้พูดว่า friend share ผมประสบสำเร็จแค่ไหนนะครับผมบอกยอดขายเขาได้ว่าทุกวันที่เขาขายได้หกร้อยถึงเจ็ดร้อยแก้วทุกวันแต่สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย แก้วครับในวันเดียวนะครับแต่เขาขายตั้งแต่เช้ายันเย็นเนาะตอนนี้สาขานั้นขายดีมากจนคนคิดว่าตรงนั้นสาขาหลักเป็นสาขาหลักไปแล้วนะ